ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกมู่หญิงเสียยืนอยู่ด้วยสีหน้าตกตะลึง ชิ้นไม้มหึมาร่วงลงมา ถล่มใส่นาง แต่ทว่านางลืมที่จะหลบหลีกฉินมู่จึงพุ่งเข้าไปลากนางถอยออกมา เมื่อพวกเขาพ้นตรงนั้น ไม้ชิ้นยักษ์ก็ร่วงลงกระแทกพื้น คลื่นอากาศจากแรงกระแทกนั้นเป่าทั้งคู่กระเด็นไป ไม่นานนักพวกเขาก็หยุดยั้งแรงกระแทกได้ และฉินมู่ก็วางหญิงนางนี้ลงเมื่อเขาหันไปดูจุดที่นางยืนอยู่เมื่อครู่เขาก็เห็นหลุมขนาดใหญ่ตรงจุดที่ไม้ชิ้นยักษ์นั้นถล่มลงมาดินและหินกระจุยกระจายไปทั่ว มู่หญิงเสียยังไม่ทันฟื้นคืนจากการตกใจพึงได้สตินางก็นำขวดหยกขึ้นมาสองขวดและเอ่ยว่าบนตัวข้ามีพิษเจ้าอาจจะถูกยาพิษตอนที่อุ้มข้ามา ไม่จำเป็น ฉินมู่กลับเริ่มผสมยาแก้พิษจากยาพื้นฐานที่เขาเตรียมไว้และถอนพิษให้กับตัวเอง ทั้งสองคนมองโดยรอบรู้สึกชาไปในหัวอย่างกั้นไม่อยู่หุบเขาในอาณาเขตนี้ล้วนแต่กองสุมไปด้วยไม้ดำ ทับถมกันเป็นภูเขา ข้างใต้เท้าพวกเขาคือรากของปีศาจไม้พวกมันบิดงอ พร้อมกับจำนวนไม้ที่แน่นิ่งจำนวนนับไม่ถ้วน ฉินมู่จึงรีบมองไปทางกิเรนมังกรและพรรคพวก เมื่อต้นไม้ใหญ่โตมโหฬารนี้ถล่มลงมา พวกเขาเหล่านี้อยู่ที่รากต้นไม้จึงโชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บหรือถูกกลบฝังเจ้าชนะสีหน้าของมู่หญิงเสียเนี่ยกลายเป็นหม่นหมองไป อาจารย์พิษอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินตะวันตกก็ยังคงไม่อาจแข่งขันกับน้องชายคนหนึ่งจากแดนโบราณ ข้าละอายยิ่งนักถือตนเป็นอันดับหนึ่งในแผ่นดินตะวันตก ฉินมู่ก็ส่ายหัว เจ้าไม่จำเป็นต้องเศร้าไปหรอกนะ คราวนี้ข้าได้เปรียบในพิษของข้าเจือปนไปด้วยพิษหมอผีของวังทองโหลหลัน ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าได้วางยาพิษปีศาจลากไม้ไปก่อน และกำจัดพลังของมันข้าจึงสามารถวางยาพิษมันให้ถึงตายได้ในภายหลัง มันกลืนลูกแก้วมังกรเขียวเข้าไปสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตกลับมาได้ทุกเมื่อ นี่ไม่ใช่ผลลัพธ์จากยาพิษของข้า มู่หญิงเสียเอ่ยขึ้น จริงๆแล้วข้าไม่ได้เชี่ยวชาญในด้านพิษและถนัดในเรื่องเยียวยารักษาอาการเจ็บป่วยและช่วยชีวิตผู้คนมากกว่าซ้ำข้าเองไม่ใช่คนไร้ชื่อเสียงเรียงนามชื่อเสียงข้าค่อนข้างจะโด่งดัง มู่หญิงเสียได้ยินแบบนั้นเนี่ยอยากกากเลือดเขาไม่ได้เชี่ยวชาญนักแต่ก็ยังเอาชนะนางได้อย่างนั้นหรือ เจ้าไม่ปลอบใจข้า ข้าจะดีใจมากกว่านะ ตอนนี้เมื่อเจ้าชนะแล้ว เจ้าจะจัดการข้าอย่างไร ชินมู่กับงง ทำไมข้าต้องจัดการกับเจ้าด้วย ข้ามีความสุขเป็นอย่างยิ่ง ที่เราสองคนได้แข่งขันประชันกัน และผลลัพธ์นั้น ก็ได้ขจัดศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างปีศาจลากไม้ไปด้วย พวกเราทั้งคู่มาจากมรรคาเดียวกัน การแลกเปลี่ยนวิชาฝีมือนั้น ก็เป็นสิ่งที่พวกเราควรทำอยู่แล้ว มู่หญิงเสียมองเขาด้วยสายตาเนี่ยเป็นประกาย จากนั้นเขย่งตัวขึ้นจุมพิษริมฝีปากของเขา จากนั้นนางก็ยัดถุงเล็กๆถุงหนึ่งใส่มือฉินมู่ แล้วหันกายกลับไป ข้าได้วางยาพิษเจ้าแล้ว เรียกว่าพิษคนึงหา หากว่าเจ้าไปที่แผ่นดินตะวันตก อย่าลืมไปหาข้าด้วย แต่อย่าเดินเข้าประตูหน้า เจ้าต้องเข้ามาทางหน้าต่างนะ ชินมู่ก็มองด้วยสายตาว่างเปล่า สัมผัสได้ว่าริมฝีปากของเด็กสาวนั้นเปียกชุ่มนุ่มนิ่มหอมกรุ่น หัวเขาก็ว่างเปล่าไป แต่ทว่านี่ไม่ใช่เพราะยาพิษ ในฐานะหมอเทวดาน้อยแห่งจักรวรรดิเหยียนคัง ตัวเขาเองรู้จักร่างกายเขาดีกว่าคนอื่น ประเมินอาการของตนอย่างเยือกเย็น นี่คืออาการที่เกิดขึ้นจากสมองขาดเลือดขึ้นไปหล่อเลี้ยง เมื่อเขาถูกนางจูบหัวใจข้าหยุดเต้นไปจังหวะหนึ่ง ทำให้สมองไม่มีเลือดไปเลี้ยงในจังหวะนั้น ดังนั้นความคิดของข้าจึงว่างเปล่าไปชั่วขณะ มู่หญิงเสียก็เดินไปที่เกียวเรนมังกร และเซียงซีหวี รวมไปถึงคนอื่น ฉินมู่กำลังยืนประหลาดใจอยู่จึงไล่ตามไป ลูกแก้วมังกรเขียวก็หลุดออกมาจากร่างของปีศาจลากไม้ เมื่อมันพังทลาย ล่วงในจุดกึ่งกลางระหว่างคนสองกลุ่ม เสียงซีหวี ในขุยแห่งตำหนักสวรรค์แท้ก็พยายามดิ้นรนอย่างสุดกำลัง เพื่อตะเกียกตะกายไปยังจุดนั้น ค้างคาวขาวทั้งสองก็คลานเข้าไปเหมือนกัน พิษในร่างกายของพวกมันที่มู่หญิงเสียวางเอาไว้ ค่อยๆหายไป พวกเขาจึงเคลื่อนที่ได้อีกครั้ง อีกฟากหนึ่ง ฤทธิ์ยาของหอมสาบสูญบนตัวหวีปอชวนและพรรคพวกก็เริ่มสูญสลาย พวกเขาคลานไปยังลูกแก้วมังกรเขียว พยายามจะเข้าไปคว้ามัน ก่อนฝ่ายตรงข้ามจะได้ไป กิเลนมังกรคลานไปเร็วสุด เจ้าตัวยักษ์อ้วนกลมนี้ปกติจะขี้เกียจตัวเป็นขน แล้วลุกขึ้นมาก็ต่อเมื่อมีไฟลนก้น แต่ณวินาทีนี้มันดูเนี่ยขวนขวายไปอย่างยิ่ง ราวกับว่าต้องการได้ลูกแก้วมังกรเขียวมา ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เขาค่อยๆคลานไปด้วยความอุตสาหะ เหนื่อยล้ำเสียยิ่งกว่าคนอื่น แต่ก็เพราะความอดทนเขานั้นปวกเปียกเป็นอย่างยิ่ง จึงคลานไปได้ไม่เท่าไหร่ ก็หอบแหกๆ และความเร็วเขาก็ลดช้าลง ผู้คนสองกลุ่มนี้เข้าใกล้ลูกแก้วมังกรเขียวเข้าไปทุกที ยอดฝีมือชาวสวรรค์คนหนึ่งเข้าไปใกล้สุด เขาจึงยื่นมือออกไปพยายามคว้ามัน กิเลนมังกรเห็นแบบนั้น เลยอ้าปากและแลบลิ้น ลิ้นของเขายาวอย่างมาก เข้าใกล้ลูกแก้วมังกรเขียวทุกขณะ จากที่เห็นแล้วเขากำลังจะตวัดลิ้นม้วนมันกลับมาเมื่อมู่หญิงเสียมาถึงตรงนี้ฉินมู่นั้นช้าไปก้าวหนึ่งแต่เขาสะบัดมือส่งปราณชีวิตออกไปกวาดลูกแก้วมังกรเขียวขึ้นมา มู่หญิงเสียไม่ลงมือแย่งชิงแต่กลับโบกมือเพื่อกวาดเก็บเอาหวีปอชวนและพรรคพวกส่งขึ้นไปบนหลังช้างเผือกของนาง สาวน้อยในชุดดำนั้นกระทืบเท้าส่งให้ร่างของนางลอยขึ้น ยืนอยู่บนงวงช้างเผือกตัวนั้น ก่อนเอ่ยว่าผู้นำตระกูลหวีเป็นผู้มีบุญคุณกับข้า ข้าจะนำพวกเขากลับไปด้วยหนุ่มน้อยที่ข้าคะนึงหาเป็นที่สุดรีบมาที่แผ่นดินตะวันตกเร็วๆนะ ฉินมู่ก็ยังคงยืนงงอยู่เขาโบกมือกลับไปหานางด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่แปลกประหลาด ถุงเล็กๆที่มู่หญิงเสียยัดใส่มือเขานั้นไม่ใหญ่ไม่เล็ก คล้ายกับถุงเครื่องหอม แต่ทว่ามันกลับเป็นสีดำตรงข้างถุงปักด้วยทองเป็นลายนกเป็ดน้ำแหวกว่ายอยู่ริมดอกบัวพร้อมกับทั้งคู่คอเคลียร์กันฉินมู่เปิดถุงเครื่องหอมและพบเม็ดถั่วเล็กๆสีแดงสดมันเหมือนกับแอปเปิลที่สุกงอมแต่เล็กจิ๋วมาก ถั่วแดงเพาะปลูกในแดนใต้ยอดอ่อนพันเกลียวในฤดูใบไม้ผลิ เสียงซีหวีนั้นเดินเข้ามา มองไปยังเม็ดถั่วแดงเหล่านั้น และเอ่ยว่า เชิญท่านเลือกเก็บไปอีกด้วยสิ่งนี้คือความคะนึงหาเป็นที่สุดเจ้าลัทธิฉินอาจารย์พิษได้เชิญท่านไปวิวาเยือนกับนาง ฉินมู่เนี่ยก็ดมกลิ่นเม็ดถั่วนั้นก่อนเอ่ยว่าในถั่วแดงพวกนี้มีพิษอยู่ นางคงพยายามวางยาพิษข้าหรือว่านี่คือพิษคะนึงหาที่นางว่าใช่แล้วนางจูบข้าที่ปากปากของนางเปียกชื้นเล็กน้อยมันต้องเป็นตัวยาบางชนิดเมื่อผสมเข้ากับถั่วแดงนี้ก็จะเกิดฤทธิ์ร้ายแรงฆ่าชีวิตใช่ต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเสียงซีหวีอ้าปากค้างอดีตเจ้าตำหนักแห่งตำหนักสวรรค์แท้มองเจ้าลัทธิมารฟ้าด้วยดวงตาเป็นประกายหัวใจนางเต็มด้วยความสงสัย ไม่ใช่ว่าถั่วแดงใช้เพื่อแสดงออกถึงความรักและความใคร่คะนึงหาอย่างนั้นหรือทำไมเจ้าลัทธิฉินถึงไปเชื่อมโยงกับยาพิษได้ถึงกับสงสัยว่ามู่หญิงเสียพยายามวางยาพิษเขาอีก ในสุดนางก็ตระหนักว่าเจ้าลัทธิฉินผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ดูเหมือนจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความรู้สึกระหว่างชายและหญิงแถมยังเป็นความเข้าใจผิดร้ายแรงอีกด้วย ดูเหมือนว่าเขาจะโดนใครสอนมาแบบผิดๆนางก็คิดในใจแต่ถึงอย่างไรฉินมู่ยังคงเก็บถั่วแดงพิษเหล่านั้นเข้าไปในถุงพร้อมกับหอมไหมดำและเก็บพกเอาไว้อย่างระมัดระวัง ทำให้เสียงซีหวีรู้สึกว่าเขายังไม่เกินเยียวยาเท่าไหร่นักฉินมู่ก็หยิบลูกแก้วมังกรเขียวขึ้นมาดูใกล้ๆเขาพบว่าสีสันของร่างมังกรในลูกแก้วเป็นสีหยกให้ความรู้สึกเป็นประกายหนวดของมันเป็นสีเขียวราวกับว่าเป็นมังกรที่สลักขึ้นมาจากหยก ดวงวิญญาณนี้แหวกว่ายไปมาในลูกแก้ว นี่คือวิญญาณมังกรของมังกรแท้ ไม่ใช่พวกเลือดผสมอย่างแม่ไก่มังกรกิเรนมังกรหรือวัวเขียว แต่หากเป็นมังกรเขียวสายเลือดบริสุทธิ์ที่มีพลังเทวะทรงพลังอย่างมหัศจรรย์ ฉินมู่สัมผัสได้ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในลูกแก้วก็ตามแม้ว่าปีศาจรากไม้จะดูดซับเอาพลังส่วนหนึ่งในลูกแก้วมังกรเขียวออกไป แต่วัตถุชิ้นนี้ยังดูเหมือนว่ากำลังดูดซับเอาปราณชีวิตที่ร่องลอยอยู่ในธรรมชาติ ฟื้นฟูพลังของมันนี่ช่างแปลกพิสดารเหลือเกินสมบัติวิเศษโดยแท้หรือว่าวิญญาณมังกรข้างในจะเป็นของมังกรเทพพยดา ฉินมู่โคจรวิชากายาเจ้าดินแดนและปราณชีวิตเขาแปรเปลี่ยนเป็นปราณชีวิตมังกรเขียวโดยอัตโนมัติ เขาลองพยายามขับเคลื่อนพลังงานในลูกแก้วมังกรเขียวแต่ไม่นานเขาพบว่าไม่สามารถทำได้ทำให้เขาสนใจเป็นอย่างมากและเอ่ยว่าข้าเดาว่าคงมีแต่ต้องใช้วิชาเฉพาะของตำหนักสวรรค์แท้ข้าจึงสามารถควบคุมพลังงานในลูกแก้วมังกรเขียวได้ ปราณชีวิตมังกรเขียวของข้าคงจะเป็นได้แค่อาหารให้กับวิญญาณมังกรเขียวเท่านั้น ในการใช้พลังอำนาจของลูกแก้วมังกรเขียวเขาจะต้องเข้าไปเชื่อมโยงสื่อสารกับมังกรเขียว วิชาทุกสิ่งมีจิตและวิญญาณอาจจะเป็นหนทางเดียว ที่จะทำแบบนั้นได้แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแผ่นดินตะวันตกไม่ธรรมดาเลยจริงๆพิษในร่างของกิเรนมังกรถดถอยลงไปเขาลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งจึงรีบกวัดหางไปมาทำให้ฝุ่นตลบอบอวนก่อนเอ่ยว่าเจ้าลัทธิขอลูกแก้วให้ข้านะ ฉินมู่เมินเขาโยนลูกแก้วมังกรเขียวให้เด็กหญิงตัวน้อย ชีเอ๋อ แล้วเอ่ยว่าให้เจ้าเอาไปเล่น เสียงชีเอ๋อเนี่ยรับลูกแก้วมังกรมาขอบคุณมากนะพี่ชาย น้ำลายของกิเรนมังกรก็ไหลลงมาเขากระดิกหางไปมาพี่สาวให้ข้าเล่นลูกแก้วด้วยไม่ต้องห่วงข้าไม่กินมันหรอกสัญญาเลย ฉินมู่รีบนำขวดหยกสองใบออกมาเก็บน้ำลายมังกร ข้าน่าจะเก็บเพิ่มอีกหลายๆขวดไว้ขายที่เมืองหลวงจะได้มีเงินใช้บ้างจริงสิข้าต้องกลับไปที่หมู่บ้านก่อน และไปพาครูหลิงเอ๋อกลับมา นางเก่งเรื่องเงินเงินทองทองมากกว่าข้า เขาเก็บน้ำลายได้สิบขวดจนกระทั่ง เสียงชีเอ๋อนั้นเก็บลูกแก้วมังกรไว้ในเสื้อผ้า นั่นแหละกิเรนมังกรถึงหยุดน้ำลายไหล ฉินมู่ก็ปาดตามองทีหนึ่งเป็นสัญญาณไปทางเด็กผู้หญิงแม้ว่าชีเอ๋อจะยังเยาว์วัยแต่นางเฉลียวฉลาดมาก นางนำลูกแก้วมังกรเขียวออกมาอีกครั้งและหางของกิเรนมังกรก็กวัดแกว่งไปมาน้ำลายเขาก็ยืดยาวออกมา หลังจากรวบรวมน้ำลายมังกรได้ยี่สิบกว่าขวดฉินมู่ก็พอใจ เขาเกรงว่าคุณภาพของมันจะลดลงหากรีดออกมามากกว่านี้ เขาจึงขยิบตาให้เสียงชีเอ๋อเนี่ยรีบเก็บลูกแก้วมังกรเขียวไปซะค้างคาวขาวทั้งสองและเสียงชีหวี ก็ได้ฟื้นฟูพละกำลังชินมู่นำพวกเขามุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออก เสียงชีหวีเนี่ยถูกพิษอย่างลึกล้ำเกินไปหากว่ามันเป็นพิษธรรมดาความเป็นพิษในตัวนางคงไม่มากมายนักและการรักษาเยียวยาจะง่ายทว่าพิษใหม่รัดพันนั้นได้แทรกซึมลึกเข้าไปในสมบัติเทวะของนางจึงยากจะถอดถอนออกไป สำหรับคนอื่นแล้วนี่คงเรียกว่าเกินเยียวยาแต่ชินมู่รู้สึกว่านางยังมีหวังจะรักษาได้ เขาเสาะหาสมุนไพรวิญญาณตลอดทั้งการเดินทางเพื่อหลอมปรุงยาวิญญาณและหลังจากใช้ยาวิญญาณมากกว่าสิบชนิดและเปลี่ยนแขนงของพวกมันไปมามากกว่าสิบครั้งเขาก็สามารถขจัดพิษใหม่รัดพันในสมบัติเทวทารกวิญญาณห้าธาตุและหกทิศรวมไปถึงเจ็ดดาวได้ในที่สุดหลังจากเดินทางไปได้เกินกว่าสิบวันพวกเขาไม่ปะทะกับหวีปอชวนหรือคนของเขาอีก คงจะเป็นเพราะลูกแก้วมังกรเขียวถูกแย่งชิงไปพวกเขาคิดว่าไม่อาจเป็นคู่มือต่อสู้ของคณะเดินทางฉินมู่ได้ เพราะอย่างนั้นพวกเขาน่าจะกลับไปที่แผ่นดินตะวันตกเพื่อขอกำลังเสริม ทันใดนั้นเสียงไหลของน้ำก็ดังขึ้น ฉินมู่ก็เอ่ยว่าพวกเรามาถึงแหล่งกำเนิดแม่น้ำยงแล้ว ไม่นานนักพวกเขาก็เห็นธารน้ำไหลลงมาจากหน้าผา ขณะข้างล่างลึกลงไปหลายพันซีหวีและคนอื่นก็มองไปรอบๆและเห็นแดนโบราณยาวเหยียดจากทิศตะวันตกถึงทิศตะวันออกแผ่นดินขาดออกจากกัน สร้างล่องเขียวอุปสรรคธรรมชาติที่ยาวไปหลายพันลี้ จากเหนือลงใต้ ล่องเขียวนั้นได้แยกดินแดนโบราณออกเป็นสองเสียงและแดนโบราณวินาศฝั่งตะวันตกมีระดับความสูงกว่าฝั่งตะวันออกเป็นคืบ พลังอำนาจแบบไหนกันสร้างรอยแยกแบบนี้ขึ้นมาแผ่นดินไหวใหญ่ ชินมู่นั้นมีสีหน้าไร้อารมณ์แผ่นดินไหวร้ายแรงอันไม่อาจจินตนาการได้ เสียงซีหวีนั้นตัวสั่น ชินมู่กระโดดลงจากหน้าผาเท้าเขาย่างลงไปบนอากาศเดินลงไปทีละก้าว เสียงชีหวีพาบุตรสาวของนางตามมาเมื่อพวกเขามาถึงกึ่งกลางหน้าผาพวกเขาก็เห็นว่าธารน้ำแรกไปประสานเข้ากับธารน้ำอื่นที่ไหลรวมลงมาก่อให้เกิดน้ำตกมหึมาเมื่อพวกเขาเดินลงไปก็พบว่าการปะทะของน้ำลงสู่พื้นก่อให้เกิดบ่อน้ำขนาดใหญ่ แม่น้ำไหลออกมาจากที่นั่นแต่มันไม่ได้กว้างขวาง คดแรกของแม่น้ำนั้นกว้างเพียงสี่ห้าวาแต่เมื่อมันไหลต่อไปก็มีแม่น้ำอื่นไหลสมทบเร่งความเร็วกระแสน้ำ ถางฝั่งแม่น้ำให้ขยายกว้าง ซีหวีนั้น หันกลับไปมองเห็นว่าจากล่องเหวอุปสรรคธรรมชาตินั้นซึ่งมีหน้าผาอยู่ข้างหลังปรากฏว่ามีน้ำตกจำนวนมากนับไม่ถ้วนถาโถมลงมาน้ำไหลเชี่ยวเหล่านั้นก็จะมารวมกันข้างล่างเพื่อก่อขึ้นเป็นแม่น้ำมหึมาแม่น้ำยง โอเคเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ